30 ธันวานี้
ไม
หวยออกอะไรคะ
่
เอาบอกก่อนเดี๋ยวแม่ปล่อยให้ เดี๋ยวแม่อุ้มออกมา เอาบอกก่อนเร็วๆหวยออกอะไร
ดุน
อะไรนะคะ
ดุน
ช้าๆ
ดุน
ไม่ชัดเลยอะอะไรคะ เอาลองเอาบอกอีกรอบนึงก่อนปลดเลยปลดเลยเนี่ยปลดละ เอาเลขอะไรนะ
ดุน
อะไรนะคะ
ดุน
ได้ยินแต่ศูนย์อะไรคะ
ดุน
อะไรศูนย์ อะไรศูนย์ บอกช้าๆ อะไรศูนย์
เก้า
อะไรศูนย์ อะไรศูนย์คะ น้องคุมะ อะไรศูนย์ลูก
ดุน
อะไรศูนย์ล่ะ พรุ่งนี้วันที่ 30 ธันวาเลขออกอะไรคะ
ดุน
อะไรนะ
ขอดุน
ช้าๆชัดๆค่ะ
ขอดุนดุน ดุน ดุน
ฮะ
ดุน
ช้าๆชัดๆเลขออกอะไรคะ เลขออกอะไรคะ ช้าๆชัดๆฮะ
ดุน ดุน
ฮะ
ดุน
อะไรได้ยินแต่ศูนย์ อะไรนะคะ
ดุน ดุน
อะไรนะลูก อะไรนะ หนูพูดอะไรคะเมื่อกี้อะ หนูพูดอะไรคะ
ดุน
ฮะ อะไรนะลูก อะไรนะคะ น้องคุมะอะไรนะลูก ฮัลโหล อะไรนะคะ
ดุน ดุน บีบ ได้ บิดได้